สิลูก
พระยาค่ะเสด็จพ่อ
พ่อต้องขอโทษแทนพี่เจ้าด้วยพี่เจ้าอาจจะทำอะไรโดยพลการและไม่ได้ดังใจ
ไม่เป็นไรพี่ค่ะ
อย่าโกรธพี่เจ้าเลยนะลูกนะ
ไม่เป็นไรพระยาค่ะเสด็จพ่อเก้าฉันไม่โกรธเสด็จพี่เลยพระยา
ตอนนี้ราชทูตแห่งศักดิ์เชียงแสนเดินทางมาถึงแล้ว
ราชทูตศักดิ์เชียงแสน เขามีธุระอะไร
เฮ้ยถอยดิ เราไม่ได้ทูตแห่งศักดิ์เชียงแสนต้องการนำสุพรรณสารตามาถึงองค์กษัตริย์ธรรมาทิตย์
สุพระสารตา ถึงข้าธรรมทิต นี่ถ้าเช่นนั้นข้าเจ้าธรรมทิตจะขออ่านสุพระสารตาณบัดนี้
อ่านเลยพี่ค่ะ
คิดให้ดี คิดให้ดีๆจะทำอะไร จะเขียนอะไร เพียงก้าวแรก อยู่ในเสนเหยียบย่างเข้าสู่แผ่นดินธรรมาทิตย์แผ่นดินจะต้องราบเป็นหน้ากอง คิดให้ดีนะ โอ้โห จะทำอะไร จะเขียนอะไร เพียงก้าวแรก อยู่ในเสนเหยียบย่างเข้าสู่แผ่นดินธรรมาทิตย์แผ่นดินจะต้องราบเป็นหน้ากอง
อ่านเลยพี่ค่ะเสด็จพ่อ
คิดให้ดี จะทำอะไร จะเขียนอะไร เพียงก้าวแรก
พรวดโอ้โห ลงไปนู่นครับ
เพื่อนรักเพื่อนรักแผ่นดินสูงเพื่อนรัก
รักไหนล่ะ ไอ้ไม่คิดจะก้าวถอยหลังบ้างไง
ไม่ถอยนะทำตึกแล้วไม่ถอย
เอากูขึ้นไปเถอะเนี่ยขำจังเลย
อ้าวเด็กไง
ขำเลยไอ้เกตกล่องเนี่ย
เด็กชอบ
ไม่ชอบเลยเอากูขึ้นด้วย
ขึ้นมาเลย จะไม่ขึ้นไง
ขึ้นเนี่ยเล่นลิเก
ลิเกจะ
ฝนจะตกหรอรู้แล้ว
จะขึ้นไหมเนี่ยข้างล่างมันเปียก
ขึ้น
ไปก็ดู
ไอ้ไอ้ที่ติดว่ะ
ติดอะไรล่ะ
ติดติด ติด เออเออ โหแต่คนนี้เขาซื้อบัตรที่ไหนเนี่ย
หมายความว่ายังไงลูกอาริ
บัตร วี ไอพี ไม่งั้นไม่นั่งบนนี่นะ
ขอเดชะเสด็จพ่อ
ซื้อกับลิงไง
ถ้าอย่างนั้นเก้าฉันจะขอตอบสารนี้เองดีกว่าพะยะค่ะ
เจ้าแน่ใจหรือลูก
แน่ใจพะยะค่ะเสด็จพ่อ
ถ้าเช่นนั้นพ่อฝากเรื่องนี้เป็นธุระด้วยจัดการให้เรียบร้อยลูกนะ
เราได้ก้าวพะยะค่ะเสด็จพ่อ
เชิญเจทิศเสด็จ เจ้าเมืองนี้สวย
ผู้ชาย
ผู้ชายเหรอ
เฮ้ยเราจะโทษ
ว่ายังไง
กูจะตอบสารถึงกษัตริย์วีรเสนทหารทุกคนจะฟังกูจับตัวเราจะโทษเลย
เฮ้ย
จับตัว จับตัวอย่าให้มันดิ้นนะ มึงฟังไว้ดีนะเว้ย กูจะตอบสารกษัตริย์วีรเสนแต่กู จะไม่ได้ตอบด้วยสารตาแต่กูจะใช้แผ่นหลังของมึงตอบสารถึงไอ้วีรเสนด้วย
อย่าทำเพื่อนเราแล้วเว้ยอย่าทำเพื่อนเรา
เฮ้ยหลังไปที่แผ่นหลังเลยครับเอาเลยครับ
เราฟังเรื่องนี้ ไปกราบทูลพระเจ้า
มันเจ็บเอ่ยเจ็บใจมันเจ็บเข้าไปตรงนี้
โอ้ยมีกรร้องด้วย
มันร้าวรวดปวดจี ปวดเหมือนเมียมีผัวใหม่
สาธุ
สาธุ สาธุทรงเดช
ก็มึงร้องเอง
ปวดเหมือนเมียมีผัวใหม่
สงสัยจะกู
ฉันรู้ว่าแกนั้นไม่เชื่อฉันเอ๊ะมันเป็นอย่างนั้นได้ยังไงวะ
ไม่เกี่ยวเลยเขาตอบสารมึงเนี่ย
ไม่เกี่ยวกัน
เฮ้ย
ว่าไงจ๊ะ
กองทัพของวีรเสนมันจะบุกเข้าสู่ธรรมาทิตย์แน่
เฮ้ยกูจะรอ
เออเรื่องของมึงออกมาแล้ว เตรียมตัวตายได้เลย
ไปลูก